พวงมาลัยดีนะครับ ไม่ร่อนนะครับ รถไม่ร่อนเลย วิ่งดีนะครับ ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดใช้ได้หมดนะครับ ไฟใช้ได้หมดทุกจุดนะครับ 89,000 บาทไม่รวมคอกเด้อนะครับนี่คันนี้ใครสนใจนะครับ โทรมา 0800137208 สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอให้กับ FC อีกแล้วนะครับ คันนี้ครับผมเป็นกระบะตอนเดียวนะครับ เป็นกระบะตอนเดียวมีคอกนะครับ คอกสแตนเลสให้นะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ รถจดทะเบียนปี 36 ไม่มี power ไม่มีแอร์ รถเดิมๆ บางๆ นะครับ ราคาหลักหมื่น รถสวยสภาพดีๆ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อนะครับ ส่วนรายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไงสวยโดนใจใครหรือเปล่า ติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับ นี่นะครับ Toyota Hilux Mighty-x คันนี้นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ สีออกสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินหน่อยนะครับ สีเดิมๆจากโรงงานนะครับ เราไม่ได้เก็บสีให้คันนี้ ขายอยู่ในราคาหลักหมื่นนะครับ มีคอกสแตนเลสให้ด้วยนะครับ ส่วนไฟตาไฟเลี้ยวนี่ของเดิมจากโรงงานนะครับ ของเดิมมาจากรถเลยตั้งแต่ปี 36 นะครับ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ สวยงาม ป้ายทะเบียนผอพึ่งกอไก่ 8850 จังหวัดลำปางนะครับ รถคันนี้ไม่มีน้ำท่วมนะ คันนี้เข้ามาก่อนที่น้ำจะท่วมจังหวัดลำปางด้วยพี่น้องเด้อแจ้งไว้ก่อนนะครับ รถไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนหนักนะครับ คันนี้รถสวยๆเดิมๆเลย เข้ามาก่อนจังหวัด เข้ามาก่อนที่น้ำจะท่วมจังหวัดลำปางนะครับ ท่วมพังทางภาคเหนือนะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับ สวยนะครับ ไฟตาเดิมๆจากโรงงานไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับนี่นะครับสวยๆเลยมีกันชนหน้าให้ด้วยนะครับรับประกันเลยว่าไม่เคยจมน้ำแน่นอนนะครับ การันตีได้นะครับรถเดิมๆบางๆ ได้คอกสแตนเลสด้วยนะครับ ราคาแค่89,000 บาท 89,000 บาทนี่คือไม่รวมคอกนะครับ ไม่รวมคอก ถ้าจะเอาคอกก็บวกเพิ่มเข้าไปนะครับ บวกเพิ่ม 2,000 บาทได้คอกสแตนเลสแต่ถ้าไม่เอาคอกก็ราคาอยู่ 89,000 บาทนะครับ พี่น้องครับ แจ้งไปก่อน ส่วนล้อก็เป็นขอบกระทะยางดี4เส้นนะครับ ดอกยางเหลือเยอะใช้กันยาวๆวิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบายนะครับริ้วรอยมีตำหนิมากนิดหน่อย ป้ายภาษีไม่ขาดนะครับ ปี 68 23 เมษายนปี 68 กระจกหน้าดี ไม่มีร่องรอยแตกร้าวรถเดิมๆบางๆนะครับ เดิมบางเลยล่ะ มีริ้วรอยมั่ง มีรอยขีดข่วนมั่งนะครับ แต่รถคันนี้เดิมจริงๆนะครับ สวยนะครับ ประตูก็เปิดง่ายไม่ช้ำนะครับ แผงประตูโอเคสวยงามอยู่นะครับนี่ กระจกเป็นมือหมุนนะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายสบาย เจ้าของเดิมจอใส่ลำโพงมา ส่วนเบาะก็มีรอยฉีกขาดมั่งนะครับนี่นะครับ ตามอายุการใช้งาน แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ รถเข้าไร่เข้าสวน 85,000 บาทไอ้89,000 บาทนะครับ 89,000 บาท ราคานี้ไม่รวมคอกเด้อนะครับ ไม่รวมคอกนะครับ ประตูปิดง่ายนะครับ ไม่เยอะไม่ย้อยด้วยนะครับ ชัดซีโอเคนะครับนี่ชัดซีไม่ว้าไม่แหว่ง ไม่มีรอยเชื่อมรอยผุรอยปะนะครับ ชัดซีสวยๆนะครับตำหนิมีมั่งนะครับ แถบยางตัวนี้ยังอยู่นะครับ ไฟท้ายดีไม่มีร่องรอยแตกร้าวได้กันชนท้ายมาด้วยนะครับเป็นโลโก้โตโยต้าตัวใหญ่เห็นเด่นชัดนะครับนี่ไฟท้ายอาจจะมีรอยร้าวมั่งนิดหน่อยนะครับ แต่ใช้ได้อยู่นะครับ มีกระบะ liner ให้เด้อคันนี้นะครับ มี liner ให้ด้วย ฝาท้ายอาจจะมีรอยผุมั่งนะครับนี่นะครับ ฝาท้ายมีผุมั่งนะครับนี่ แจ้งลูกค้าไปก่อนว่ามีผุนะครับ ฝาท้ายผุ 0800137208 นะครับ ใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนนะครับ เพราะว่าผมรับรีวิวอยู่หลายเต็นท์หลายอำเภออยู่ในจังหวัดสกลนครนะครับ บางทีโทรมาว่ารถคันนี้จอดอยู่อำเภออะไรนะครับ ผมรับรีวิวอยู่หลายเต็นท์หลายอำเภอนะครับ ในจังหวัดสกลนคร และผมรับรีวิวรับใครที่อยากจะให้ผมไปรีวิวเต็นท์รถให้นะครับ ก็โทรมาได้นะครับ 0800137208 นะครับ เบอร์นี้นะครับ สวยนะครับ มีคอกสแตนเดอร์ด้วยนะครับนี่โอเคเลยนะครับ วิ่งทางไกลสบายครับเข้าไร่เข้าสวนสบายเลยนะครับ ช่วงนี้ยิ่งจะช่วงหน้าเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เสริมแหนบมาด้วยนะครับนี่โช้คด้วยเปลี่ยนให้ใหม่ ของเหลวเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง 89,000 บาทนะครับ ไมล์น้อยเดิมบางเลยทะเบียนปี68เลยนะครับที่เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วนะครับ ไม่รวมคอกเพิ่มคอกก็ 2,000 บาทนะครับเอานะครับ ส่วนเลขไมล์นะครับ130,000นะครับคันนี้วิ่งอยู่ที่130,000นะครับ เกียร์ธรรมดาครับเกียร์เข้าง่ายนะครับแอร์ไม่มีนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสตาร์ทติดง่ายไหมเพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยสตาร์ทติดง่ายครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ส่วนประตูฝั่งทางด้านคนขับก็โอเคนะครับ สตาร์ทติดง่าย ดูห้องเครื่องกันหน่อย เสียงเครื่องยนต์นิ่มนะครับ เสียงเครื่องยนต์นิ่มดีชึบเป็นเครื่องยนต์ 2L นะครับ เครื่องยนต์ 2L เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ใส่นี้ก่อน ชึบ โอเค เรียบร้อย นะครับห้องเครื่องก็เดิมๆบางๆเลย นะครับ ผมถ่ายยาวๆเลยไม่ตัดต่อเลยนะพี่น้องนะ ครับ ถ่ายยาวๆเลย นะครับเสียงเครื่องยนต์โอเคเลย นะครับ ไม่มีไอไม่มีควัน น้ำก็ไม่ดัน นะครับ คานหน้าเดิมนะครับนี่ไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำ นะครับเพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนี่พวกนี้ฝากระโปรงเดิมเลยเนี่ยติดมากับรถตั้งแต่ปี36เลย นะครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปลองขับดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ รถออกตัวง่ายนะครับนี่เกียร์เข้าง่ายด้วยนะครับ พวงมาลัยก็ไม่ถือกับหนักนะ โอเคเบาอยู่นะครับเนี่ยรถ พวงมาลัยเบาๆเลย นะครับเกียร์เข้าง่ายพวงมาลัยก็เบานะครับนี่นะครับ ไม่ใช่ power แต่ว่าเบาดีนะครับ นะครับ นี่เกียร์หนึ่งนะครับออกตัวง่ายออกตัวดี ไมตี้คันนี้นะครับ ชึบ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สาม นะครับตอนนี้วิ่งจะ40แล้วนะครับนี่ นะครับ เกียร์สาม เกียร์สี่นะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยดีนะครับไม่ร่อนนะครับรถไม่ร่อนเลย วิ่งดี นะครับของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดใช้ได้หมดนะครับไฟใช้ได้หมดทุกจุด นะครับ 89,000 บาทไม่รวมคอกเด้อนะครับนี่คันนี้ ใครสนใจนะครับโทรมา 0800137208 ผมเอาไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับโทรมาได้ คันนี้วิ่งดีครับวิ่งดี นะครับ รถก็ไม่ร่อนด้วยเครื่องดีเกียร์ดีด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้ รถจอดอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ วิ่ง60แล้วนะครับนี่ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจไมตี้ คันนี้นะครับราคาอยู่ในราคา 89,000 บาท ไม่รวมคอกนะ 89,000 บาท ไม่รวมคอก รวมคอกก็ 2,000 บาทนะพี่น้องนะ ครับใครสนใจก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างให้โทรมาก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ส้มแบกขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ